สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม SUPERWINX1 เหมือนเดิมนะ เดี๋ยวก็มาทำคลิป one day นะผม ได้คัตเตอร์กับอุปกรณ์ทำงานเรา ไป let's go แม่ใหม่ 66,000 แล้วนะคน ก็จะไป service สิ้นเดือนนะผม ดูกันว่ามันจะเท่าไหร่กันเชียว 66,000 โล อันดับแรกต้องไปเติมน้ำมันก่อน น้องยกมือให้ด้วยสวัสดีครับพี่น้องว่าอย่างนี้น่าจะว่าอย่างนี้มั้ง เดี๋ยวสติกเกอร์มาก่อนสติกเกอร์หมดแล้วนะจ๊ะทุกคนขอโทษขออภัยด้วยครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้ ก็รอเป็นไว้เดี๋ยวจะสั่งผลิตแล้วจะมาแจกนะครับผม แจกหมดนะครับผมใครทักทาย น่า จะถึงนะไปกลับได้2 ขีดเดี๋ยวลองดูไม่เติม มาเติมตอนเย็นเนาะ รู้สึกว่ามันจะสาย อยู่ด้วยนี่20ไปหอดเพิ่งว่า30กว่ามันบอก เขาไปแบบเรื่อยๆหรือว่าเดี๋ยวมันได้ขี่100 400หารเปลืองน้ำมันหนักไปอาจประมาณ100บ่เกิน100อีพอดีแล้ว ทุกอย่างมันอยู่ในการคำนวณของพี่หมดแล้วไอ้หนู ไม่ใช่เบรกเราแน่ๆเพราะว่าเราเปลี่ยนผ้าเบรกแล้ว <laughs> เขาว่าสั่นเป็นห้องแน่นอนเหรอ เย้ก็เข้าสู่ 66,004 กิโลแล้วนะครับผมแม่งเอ้ย 66,000 หรอ รถกูขึ้นไม่ไหลเลย ฟาร์มเฮาสดใหม่ทุกเช้า ฟาร์มเฮาหอมกลุ่นจากเตาฟาร์มเฮาหอมนุ่มทุกเช้าเลยถูกใจเราฟาร์มเฮาฟาร์มเฮา ใช่ปะเพลงร้องอย่างนี้ปะน่าใช่ แต่งตัวว่าทันสมัยเจ้าบอกเจ้าเขาบ่ถึง รสนิยมต่างกันเหลือเกินบ่คู่ควรเดินย่างข้างแก้วตา ดูดีก็ได้สำนี้มันบ่เท็ดดงเท็ดดีดอกว่า ขอโทษที่ดึงภาพลักษณ์เจ้าลงมา อันอย่างไกลเดียวคนสิซาว่าเจ้าตาบ่เทิง ใส่ส่งจีนขาดเขาสไตล์ผู้บ่าวไทยบ้าน บ่มีดอกออปชั่นแบรนด์เนมไม่บ่ฮู้จัก ใส่แต่เสื้อแถมปุ๋ยรองเท้าผ้าใบซื้อนำตลาดนัดมันเชยคัก เช็ดอ้ายบ่ทันสมัย มีผู้สาวน้ำเขาคนหนึ่งเจ้าเป็นคนผู้งามหลาย ยังไปใส่มาใส่ไทยบ้านเว้าใส่เฮาผสมกัน ยอมรับอยู่ว่าเคยคิดไปไกลฮอดมือเขาพาขวัญแต่ความจริง มันบ่แม่นจังซั้น น้องว่าเฮาเข้ากันบ่ได้ ไร้สไตล์เฮามันต่างกัน แต่งตัวบ่ทันสมัย เจ้าบอกเจ้าเขาบ่ถึง รสนิยมต่างกันเหลือเกินบ่คู่ควรเดินย่างข้างแก้วตา ดูดีก็ได้สำนี้มันบ่เท็ดดงเท็ดดีดอกว่า ขอโทษที่ดึงภาพลักษณ์เจ้าลงมา ย่างใกล้เดียวคนสิซาว่าเจ้าตาบ่เทิง ฮู้ดีอยู่ว่าทุกอย่างมันต้องลงเอยจั่งซี้ บ่โทษเจ้าดอกคนดีให้เจ้าพ้อทางที่ดีกว่า คันยังคบกับอ้ายบ่ไปบ่มุมญ้อนบ่ก้าวหน้าก็ญ้อนว่า อ้ายมันบ่สมเจ้า ญ้อนว่าเราเข้ากันบ่ได้ ไลฟ์สไตล์เรามันต่างกันแต่งตัวบ่ทันสมัย เจ้าบอกเจ้าเข้าบ่ถึง รสนิยมต่างกันเหลือเกินบ่คู่ควรเดินย่างข้างแก้วตา ดูดีก็ได้ส่ำนี้ มันบ่เท็จดงเท็จดีดอกว่า ขอโทษที่ดึงภาพลักษณ์เจ้าลงมา อย่างใกล้เดียวคนสิซาว่าเจ้าตาบ่ถึง แต่งตัวบ่ทันสมัยเจ้าบอกเจ้าเข้าบ่ถึง รสนิยมต่างกันเหลือเกินบ่คู่ควรเดินย่างข้างแก้วตา ดูดีก็ได้ส่ำนี้มันบ่เท็จดงเท็จดีดอกว่า ขอโทษที่ดึงภาพลักษณ์เจ้าลงมา อย่างใกล้เดียวคนสิซาว่าเจ้าตา บ่ถึง เฮ้ยคู่รักไบเกอร์ เฮ้ยก็จะเป็นรีสอร์ทแม่ออนนะครับผมใครที่มาเที่ยวละเอียดก็มาพักก็ได้นะครับบรรยากาศดีที่พัก สะอาดสะอ้าน ของกินก็อร่อย เนี่ย เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะแต่ผมรีวิวให้เฉยผมเคยเข้าทีนึงไอ้เข้ากับใครวะไม่บอกหรอก มันตั้งนานมาแล้วไอ้ห่า น้ำมันกูขีดเดียว บ่ายลูกขัดปอกไก่ โอเคจ้าทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปทำงานก่อนแล้วไม่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับผม